สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องของป้าคำใสกกอกลุงมาแล้วค่ะ ไปดูลุงก่อนนะคะ มาแล้วมาแล้วเดินทางปลอดภัยสมใจเรานะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะนี่ค่ะ
สต็อปไว้นะคะตะกี้นี้
ให้ทุกคนเลยค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้มีเวลาทานเลย ทุกคนเอาข้าวกล่องไปหมดหรือยังคะ
เออแม่บอกโอ้แม่แม่บอกแม่ผู้ใหญ่นึ่งหุงข้าวยังไม่
หุงข้าวอีกอันหนึ่งหม้ออยู่ป้า
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ป้า
แม่มาแล้วเด้อข่าว
สวัสดีครับผม
มาแล้วมาแล้ว
เอาไว้ทาน
คนก็ถึงบ้านแล้วนะครับ
คุณเอสลินนะ
พอดีลุงป้าเพิ่งทราบข่าว
คุณปณิดาคุณโสสุดา
พอดีแอนเพิ่งบอกป้า
คุณวิพานีนะแม่บ้านเราหอมไลฟ์อยู่โอเคนะเดี๋ยวเข้าไปดู
เรื่องพ่อ
คุณสมใจนะ
การเอาตามที่แม่บอกหอมบอก
คุณสมมาตรนะครับ
ก็ตอนนี้แม่บะหอมไลฟ์อยู่นะคะ เอฟ ซี ก็สามารถไป
คุณดุษณีนะ
ว่าอาการ
คุณป้ามาลีคุณสีดานะคุณแม่กรองนะ
ที่ขับมาจากไหน
ขอบคุณทุกท่านนะ
ไม่ดูใคร
คุณวิไลรัตน์คุณป้องนะครับแม่บ้านเป็นเป็นพี่บาหอมนะครับผมพี่บาหอมนะประสบอุบัติเหตุนะทางรถยนต์นะครับผมตอนนี้อยู่โรงพยาบาลลุกแล้วนะครับผม
ไม่ยังไงนี่มันเราความหวาน
หมดแปดนาทีแล้วลุงเขา
บ้านไหน
อ้าวนายบอก
ลุงเขาบ้านบอกว่าต้องให้เพื่อนดอกเอานาที
แบบน้ำเหรอ
ก็ยังไม่ได้อัดเลย
โอที่บอกลุงอย่าเพิ่งเข้าบ้านวะ
ก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงพล
พ่อบอก
กำลังคุยกันเรื่องเบาหอม
ต้องนอนดูอาการ
คุณอารีถูกต้อง
แม่บ่าวหอมบอกไม่เป็นอะไรมาก
ประสบอุบัติเหตุนะสามารถไปดูได้ใน
เพราะบ่าวหอมแกอัดคลิปบอกไม่เป็นไรมากแต่รถพังเยอะ
บ่าวหอมสุริยันนะเฟซบุ๊กบ่าวหอมสุริยันไปดูได้ในเฟซบุ๊กนะ
ดีค่ะไม่เป็นอะไรเยอะเนาะ
ใส่กางเกงใน
ก็จะเป็นหนัก
กลางคืนไม่ได้ใส่ครับกางเกงในใครพาใส่กลางคืนครับ
วิ่งมา
เลือดออกในกกหูเนาะบอมแมมเนาะ
มันวิ่งมา
โอเครับทราบ
เอฟ ซี ไปดูที่ไลฟ์มาแล้วค่ะลุงบอกว่าไม่เป็นอะไรมาก แต่รถพังยับเยอะอยู่
รถนั้นยังมีอะไรซ่อมคนเนี่ย
ใช่แกเป็นห่วงรถ ตอนที่แม่เขาโทรไป
ลุงรู้แล้วค่ะกำลังถามหาคุยกันค่ะคุณวัฒนานะคะ
เนี่ยคุยกันตรงเนี้ยค่ะ
คุยกันนะคะ
แม่แม่ไปอยู่มุกดาหาร
ชนตรงไหน
อันนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุ เอฟ ซี ค่ะช่วยไปที่ไลฟ์แม่บ่าวหอมด้วยนะคะ ถามว่าเอ่อเหตุที่เกิดขึ้นเกิดที่ไหนนะคะระหว่าง
โทรคุยกับ
ยังไม่รู้ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ
สวัสดี
นี่ลองดูอ่ะแม่ผมดูไหม
เออ
โอเคไปถึงโรงพยาบาลแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้แม่แม่อันนี้โทรเนาะ
บ่าวหอมเกิดอุบัติเหตุค่ะ อยู่โรงพยาบาล
ลุงก็เป็นห่วงเช่นกันนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนเนาะลุงก็เพิ่งทราบ
รู้แล้วค่ะ
เราเองก็เพิ่งทราบข่าวเช่นกัน
หาใหม่ได้เอาชีวิตรอดก่อน
สวัสดีค่ะ <coughs> หัวใจบวกบวกสองดวงนะคะ ก็แม่บ่าวหอมก็จะไปถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วละ มากดให้แล้วนะคะป้าจ้า ป้าพักใส ป้าคำคำพองจากเดนมาร์ก
ตอนนี้ลุงกำลังต่อสายคุยกับทางแม่บ้านบ่าวหอมนะครับ
หวยเลขบ้านมัน
ใช่ค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ มากดกระดิ่งให้แล้วนะ ป้าคำใสป้าคำพองจากเดนมาร์กค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่งเข้ามาฟังมีอะไร
เอสนะคะ คุณกัญญาลุง หอม ปลอดภัยนะคะ จ้า ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยค่ะ
บรรยากาศล่าสุดครับ
สวัสดีค่ะอยู่โรงพยาบาล
ดูบรรยากาศ
จ้า
ลุงมาแล้วค่ะ
ในส่วนของแม่บ้าน
ลุงกำลังดูไลฟ์สดนะคะที่เอ่อ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
พลอยใคร
อาการของพ่อบ่าวหอมนะคะ
เลยค่ะแม่พ่อบ่าวหอมนะคะบ่าวหอม
นอนดูดูอาการ
ไปไปกูได้เสียเอาเขาไปเอาเด้อมาแล้วค่ะ มาแล้วรอบสองหมอแล้ว หมอที่สองแล้วค่ะ
ดีมาก
มุกทหาร
กดให้แล้วจ้าเพิ่งเสร็จงานมีอะไรแอนขอชม
สวัสดีค่ะ
แอดว่าปกสวยมากขอบคุณมากค่ะพี่
ที่เราไปให้น้ำ
พี่จินนะคะ รู้ตัวรู้เรื่องดีขอบคุณที่สำคัญมาก ตอนนี้ลุงกำลังดูไลฟ์สดนะคะที่โรงพยาบาลมุกดาหาร นะคะของช่อง
ใครเป็นอะไร คะแม่ พ่อบ่าวหอมอุบัติเหตุลดลงค่ะ รถยับเยินหมดเลย
พี่คำเอกชาแนลสวัสดีแอนกดไลค์ให้แล้วค่ะ
ค่ะพ่อบ่าวหอมเป็นไรเหรอลงรถลง
แกไปคนเดียวเองพี่วรรณาสวัสดีค่ะพี่บัวหลวงสวัสดีค่ะ
อันนี้ได้ไหมเนี่ยจะดูให้หน่อยเบอร์เนี่ยใช่ไหมไม่ใช่ให้ให้ดูอันนี้ได้ไหมใช่ไหม
ใช่ป่ะประมาณ
ใช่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 
คนหอยยืนนี่เมื่อกี้เนี่ยมันมองเขาเอาติ่งไป
เป็นโทรไป
ปิดคลิปคอยเรียบร้อย
แต่แกบอกว่าแกจะไม่นอนนะจอน
บอกว่าไม่นอนไม่นอนไม่ได้ผมบอกว่ามันมันเป็นอุบัติเหตุเออมันต้องเช็คอาการถ้าเกิดว่าเราไปถึงบ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราเราจะหาหมอที่ไหนทันเข้าใจอยู่ว่าพ่อแกอาจจะกลัวเสียเงินเยอะหรือเปล่าแล้วอยู่โรงพยาบาลหลายวัน
ขับรถตกข้างทางจะกลับไปนี่
เพิ่นว่าถาเขาเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ให้มันครบแล้วเหมือนตะกอนตรงนี้เนาะ
อืม
บ่เช็ค
แกเป็นคนใจแข็งอย่างนี้แหละแกไม่เป็นอะไรไม่เป็นไรก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เมื่อวานนี้แม่ให้กินยาเมื่อวานนี้ยาแก้แก้แพ้แกหายใจไม่ออกตรงไปเลย
ดูข้อมูลดูข่าว
ออกมาแล้วนี่
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ